สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สี่เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว แม่แยกลูกไปแต่ว่าแม่นี่เพิ่นสมไว้นะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับผม ยังเช็คท้องมันได้เพิ่งได้สองเดือนกว่าๆนะครับเนาะสองเดือนน้อยๆย่างเขาเดือนที่สามมาแล้วมารอดเนี่ยครับผม นั่นครับออกสไตล์บามัน ไทยใหญ่เขาอยู่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ แต่ว่าเป็นงัวอ่างลางงัวอ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ เฉียดชิวร้อยสี่สิบนี่แหละครับผม คู่ขี้เนาะครับเนาะ บวกก็สิบวกที่นิด บวกว่าไรครับผม รวมแล้วกับบวกลบนิดน้อยเนาะครับเนาะบวกกับบวกนิดน้อยลบกับลบนิดน้อยครับผมร้อยสี่สิบ ที่สำคัญก็มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เขาครับผม เป็นงัวอ่างลางอ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะงัวแม่เนี่ยออกสไตล์ประมาณครบเครื่องเรื่องมดบดดีครับงัวแม่เนี่ย บั้นท้ายเงาหางใหญ่เป็นใหญ่ครับผม นั่นแหละครับบั้นท้ายเพิ่นเบิ่งใกล้ๆบันครับ บั้นท้ายผายดีเงาหางใหญ่ หางเลิกหางลามนะครับเด้อ จุหญ้าแค่ๆคนนะครับคนนะครับหางเพิ่น พวกหางหลายอีกต่างหาก ที่สำคัญก็มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ ลูกตัวเพิ่นที่สมใบนี่ก็ตัวที่สามนะครับเด้อ นั่นนะครับจิมีเพิ่นแห้งเหี่ยวดีครับผม นั่นแหละครับแห้งเป็นแห้งเหี่ยวเป็นเหี่ยวดีครับ แต่ว่าเช็คท้องมันมันได้เนาะครับเนาะ สามย่างเดือนที่สี่พุ่นนะครับ จังสิอยากเช็คให้เนาะครับเนาะเพราะว่าลูกโตเพิ่นก็ ช่วงนี้ก็สิเช็คก็เช็คยากแน่ ถึงอีกอย่างหนึ่งก็ ตัวอ่อนในท้องเพิ่นก็สิ ล่วงบ่อยๆก็สิบ่ดีนะครับบ่ดีกับตัวลูกเพิ่นเนาะครับเนาะ ทั้งบ่ดีกับแม่เพิ่นพร้อมนะครับ คนนะครับในด้านครบเครื่องเรื่องบดบดบ่ต้องห่วงนะครับเด้อ เป็นงัวบดบดเต็มๆเนาะครับเนาะ บ่บกพร่องเรื่องบดบดครับผม งัวแม่นี่ นั่นครับต้นโตเพิ่นจริงๆลำโตเพิ่นเต็มๆเลยเนาะครับเนาะนี่ ในด้านความสูงก็ร้อยสี่สิบ บวกก็บวกนิดน้อยลบก็ลบนิดน้อยเนาะครับเนาะ เป็นงัวอ่างลางอ่างใหญ่ๆครับแม่นี่ เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้การอยู่ครับนี่ ลูกตัวที่สามครับที่สมไว้นี่นะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้สมพอพันธุ์ไว้กับ เอส เค ห้าสองศูนย์เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ ก็จังทักมาโทรมา ในด้านราคาก็เปิดไว้จิ๊บๆแล้วครับผม เพราะว่าเปิดไว้ก็อันนี้ก็ยังเช็คท้องบ่ได้เช็คท้องให้เนาะครับเนาะ ในราคาเปิดไว้ก็ห้าหมื่นหกพันครับเนี่ย ห้าหมื่นหกพันเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ เอส เค ห้าสองศูนย์ มีใบมีหลอดให้ครับผมเช็คท้องบ่ทันได้เนาะครับเนาะ เปิดไว้ในราคาที่ว่าบ่ทันได้เช็คท้องนะครับเด้อ ถ้าเช็คท้องได้ก็ผ่านแล้วก็พุ่นแล้วครับผม แม่นี่ก็สิมีโอกาสหกหมื่นกว่าอยู่นะครับเนาะแม่นี่ เพราะว่าต้นโตเพิ่นก็ได้การอยู่ครับผม เป็นงัวอ่างใหญ่ๆอ่างลางเนาะครับเนาะ เลิก หนาย่นย่นดีครับผม เพิ่งเอาหางเพิ่นหมดเท่านั้นครับทางใหญ่ เพิ่นครับเงาหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ครับ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมักอยากได้ เข้าคอกได้การครับผมโทรหาฮั้วเฉ่าเย่าเด้อครับเด้อ บ่ผิดหวังครับผม มักงัวอ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ในด้านจัดส่งกับฟรีทั่วภาคอีสานในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้เด้อครับเด้อ ห้าหมื่นหกพันนะครับนี่ เปิดไว้เนาะครับเนาะให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ่ง ในด้านรับประกันกับขาทกขาถอน หางมกหางดอกนะครับเด้อ ตรงนี้บ่ได้ย่อมหางนะครับเนาะก็รับประกันให้ครับผม บางหม่องบางบอน เพราะว่าตามตลาดนัดก็มีคือกันครับผมเขาเจ้าย่อมหางไปขายเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่าก็เคยเจอมาคือกันครับผม เลี้ยงไปเลี้ยงมาหางขาวเขาขาวเขา ดังนั้นก็บ่ว่า กันเนาะครับเนาะเสียรูปไป แต่ว่าของฮั้วเฉ่าเย่านี่รับประกันให้นะครับเด้อ ในด้านขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้ได้ครับนี่ ในราคาห้าหมื่นหกพันครับผม ถือคือแพงกับแฟนเพจแฟนครับกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่นครับจีบเล็กจีบเท่าเพิ่นหวาน ขาเพิ่นคอเข้าเพิ่น ลึงคอลึงท้องครับผม เบิ่งครบเบ็ดเสร็จเลยเนาะครับเนาะนั่นนะครับหางเพิ่นหวาน เบิ่งควบคู่กันไปเลยครับบ่ได้ท้ายใหญ่เบิ่งนะครับเด้อ มาเบิ่งคอเข้าเพิ่นเนาะครับเนาะ ในด้านแท้เล็มหญ้ากับเพิ่นนะครับออกสไตล์ประมาณไม่ต้องห่วงครับผม ในด้านแท้เล็มหญ้าแท้เป็นแท้เล็มเป็นเล็มนะครับผม กินเป็นกินแล้วครับ เอาเบิ่งลำตัวเพิ่นนี่ เต็มเต็มบันครับผมเบิ่งลำตัวเบิดตัวเนาะครับเนาะ นั่นนะครับลำตัวเพิ่นเต็มเต็มเลยครับผม ที่มีเพิ่นกับเบิ่งคักกันเนาะครับเนาะเบิ่งให้จบคลิปเด้อครับเด้อ ค่อยตัดสินใจ เบิ่งจีมีเพิ่นน้ำครับผม สมมาได้สองเดือนกว่า มีใบมีหลอดให้ครับผม เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับเนาะ ไปเบิ่งด้านหน้าเพิ่นอีกจักน้อยครับบาดนี้ เอา นั่นครับเบิ่งเลยครับบาดนี้ด้านหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะ แข้งขาคอเข้าคลิปใบหูเพิ่น ดำเป็นดำคอเข้าดำ พุ่นนะครับหางเพิ่นก็ได้ จุดินเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ในด้านแทะเล็มหญ้าก็ตามนี้เลยนะครับผม ออกสไตล์ว่ามันไทยเฮาบ่ต้องห่วงครับแทะเป็นแทะเล็มเป็นเล็มนะครับแทะเล็มหญ้า ขึ้นมาคือว่าอยากได้ก็โทรหาฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็ส่งคือกันครับผม ในด้านจัดส่งก็รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนครับ ขึ้นมักอยากได้ก็โทรมาด่วนนะครับเด้อคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ